สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตะลุยสวนมันสำปะหลังนะครับวันนี้ทำไมต้องมาคุยเรื่องมันสำปะหลัง คืออยากให้เปรียบเทียบดูว่า สวนที่รองพื้นด้วยอินทรีย์ เนี่ยครับไม่ใช่วัสดุปรับปรุงดินคือวัสดุปรับปรุงดินเนี่ยถ้าเป็นของแต่ละบริษัทต้องไปดูข้างกระสอบนะครับส่วนประกอบมีอะไรถ้ามีแคลเซียมมีแมกนีเซียมกลุ่มนี้คือโดโลไมต์แต่ถ้ามีวัสดุเหลือใช้จากโรงงาน หรือว่าจะมีพวกแคลเซียมมีแมกนีเซียม นี่ก็คือเป็นอยู่ในกลุ่มอินทรีย์นะครับคือรองพื้นด้วยอินทรีย์ หรือทนไหนถ้า ต้องการด่วน ก็รองพื้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์เคมี635หรือ12 ซีซี ประมาณสัก20กิโลต่อไร่ถึง25กิโลต่อไร่เนี่ยรองพื้นเลยอันนี้ก็จะเป็นอินทรีย์เคมีถ้าคนไหนต้องการราคาถูกหน่อยก็จะใช้อินทรีย์เลยแต่คนที่ไม่ใช้มีข้อแตกต่างยังไงนะครับผมจะมาดูว่าถ้าดินมันเสื่อมมากดินมันเหลืองดินมันตายไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยการปลูกมันสำปะหลังผมจะให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าต้นมันจะเล็กมากเวลามันขึ้นมันจะหน่อเล็กมากหน่อมันจะเหลืองมันจะโตช้าถ้าขึ้นมาแล้วหน่ออวบหน่อเขียวแบบนี้นะมันจะโตไวการปลูกมันสำปะหลังนี่ควรจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์50กิโลต่อไร่หว่านแล้วก็วิ่งชักล่องแล้วก็ปลูกได้เลยถ้าจะให้ได้ผลผลิตสูงปลูกได้ประมาณสัก 15-20 วันฉีดฮอร์โมนบำรุงต้นของปลานิลทองนี่ชุดหนึ่ง800 บาทฉีดได้10 ไร่ฉีดสัก2 รอบ 3 รอบใบจะใหญ่มันจะคุมได้ระยะห่างนะครับให้ดีที่สุดคือ80 เซนหัวจะใหญ่หัวจะดก50 เซนนี่หัวจะเล็กหัวดกแต่เล็กต่อไร่จะได้ต่ำลงถ้าระยะเหมาะที่สุดคือ80 เซนแล้วฉีดเร่งต้นสัก3 รอบห่างกันสัก10 วัน 15 วัน 20 วันก็ช่างพอเข้าเดือนที่ 3 มาฉีดระเบิดหัวเร่งแป้งสัก2 รอบใบจะสวย ถ้าเรามีปัจจัยพอที่จะใส่ระเบิดหัวได้ก็ใส่7-30 ไป กระสอบหนึ่งใส่ได้2 ไร่ไปดูว่าเปอร์เซ็นต์แป้ง30 ขึ้น แล้วหัวไม่ต่ำกว่า 7-8 ตันต่อไร่อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับแล้วดินที่มันฟูดินที่มันซุยเนี่ยหัวมันจะเดินได้ดีถ้าดินมันเสื่อมมันจะทำให้การงอกขึ้นมานี่หน่อมันจะเล็กพอหน่อมันเล็กมันจะทำให้ขุนให้มันอ้วนนี่ยากขุนให้มันโตไวมันจะยากคือเหมือนลูกหมูนี่นะครับถ้าคนไหนคือเลี้ยงหมูเนี่ยมีลูกหมูอยู่8 ตัวตัวสุดท้ายเนี่ยถ้ามันไม่ได้กินนมแม่มันตัวมันจะเล็กกว่าเพื่อนถ้าเราตัวนี้ไปขุนเนี่ยแข่งกับตัวที่มันสมบูรณ์นี่ตัวสมบูรณ์จะไปไวกว่านี่นะครับผมถึงแนะนำว่าท่านไหนที่คิดจะปลูกมันสำปะหลังอยากได้ผลผลิตสูงแล้วก็หัวใหญ่เปอร์เซ็นต์แป้งดี ต้องรองพื้นด้วยอินทรีย์นะครับรองพื้นด้วยอินทรีย์ พอได้ขึ้นสัก15 วัน 20 วันก็ฉีดฮอร์โมนบำรุงใบสัก 2-3 รอบระเบิดหัวเร่งแป้งตอนเดือนที่ 3อันนี้จบเลยถ้าเราอยากทำมันแบบประหยัด เพราะว่าในดินมันมีอินทรีย์อยู่แล้วนะครับถ้าไม่ใส่อินทรีย์ในดินการฉีดก็จะได้ผลเหมือนกันแต่ได้ไม่มากนะครับ ผม หวังว่าท่านเข้ามาชมคนปลูกมันสำปะหลังจะได้ประโยชน์นะครับว่าการที่ปลูกมันไม่รองพื้นเลยไม่รองพื้นอินทรีย์ มันจะทำให้ต้นมันไม่สวยต้นมันไม่โตพอเราเอาปุ๋ยมาใส่มันจะทำให้การเติบโตช้าแล้วหัวก็จะออกช้า พอรากเดินช้าหัวเดินช้าพอถึงฤดูการเก็บผลผลิตมันก็ไม่ได้นะครับประมาณ2ตันต่อไร่3ตันต่อไร่วิธีใหม่ที่ผมแนะนำ7ตัน8ตันต่อไร่นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำมันสำปะหลังทำมันสำปะหลังยุคใหม่ ต้นทุนถูกเพราะว่าอะไรฮอร์โมนชุดฉีดนี่840ฉีดได้10ไร่ถ้าซื้อปุ๋ย กระสอบละ1,000 บาทนี่ใส่ไม่ได้10ไร่นะครับนี่คือข้อแตกต่างอยากให้ลองนะครับต้นไม้เป็นคนตัดสินกรรมการใหญ่เพราะว่าคนไม่ได้กินปุ๋ยแต่ต้นไม้เนี่ยมันเป็นคนกินปุ๋ยดีไม่ดีต้นไม้เป็นคนตอบโจทย์อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ